ไปไหนเนี่ย
ไป ที่แสดงละครเวทีของซันนี่
อ่า ทำไมมันโล่งอย่างนี้วะ
มันนอกเมืองมากๆเลยอ่ะแล้วโห
นอกมาก
ไม่มีอะไรเลย
เออ
ว่าไอ้ตอนมึงสแควร์นั่นหนักแล้วนะนี่หนัก
ใช่
ผมเป็นไอดอลบ้านนอกจริง
<laughs> ลุย เห็นอะไรบางอย่าง
ๆมองเห็นว่าไม่รู้เนาะ
ปีนถึงไหม ปีนถึงก็กระชากมาเลย กลับบ้านเลย <laughs> รู้สึกมีคนพยายามกระชากมาแล้ว <laughs> อย่าไปดึงของอุปป้าสิ <laughs> เออ ดึงให้มันถูกกัน <laughs> เจออีกป้ายแล้ว บ๊ายบาย ดึงเขาลูก <laughs> ทีหลังก็เล่นลาดพร้าวนะ เหนื่อย
แรงไกลมาก โอ้โห ถึงสักที
โอ้โห
คือจริงๆมันเดินจากสถานีรถไฟฟ้าไอ้รถ รถไฟอ่ะไม่นานนะ
เออ
แป๊บเดียวแต่อากาศมันหนาวมันเลยทรมาน
ใช่
แล้วมันอยู่นอกเมืองแบบ นอกเมืองเลยอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เหลือแต่ที่อยู่อาศัย
เออ คือนอกเมืองจริงๆโอ้โห มาลำบากกว่าคราวที่แล้วเยอะเลยอ่ะ
เยอะมาก
คราวที่แล้วยังสบายๆกว่านี้
อ่ะ เห็นตึกด้านหลังไหม ชวิง ฉันมาแล้วนะเธอ
มา
ดูซิว่าเราจะ
สามารถให้ตามหาที่จอดรถได้หรือไม่
ถ้าเราทำไม่ได้ เราจะอยู่กันเงียบๆเราจะไม่บอกใครว่าเรามา
<laughs> เต็มเลย
<laughs> ครั้งนี้เก่งกล้าสามารถนะ คือไม่มาก่อนเวลานานๆ
อะไรนะ
ครั้งก่อนนี้มา มาก่อนเวลาสัก
เออเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ครั้งนี้จนเขาเล่นมาแล้ว แล้วก็ยังหน้าด้านไม่ยอมดูของเขาเองนะ
เนาะ
จะเจอดาราท่าเดียวเลย นอกจากไกลแล้วยังต้องขึ้นกระไดด้วย
ใช่หิมะโอ้โห
ตึบ
ให้ดูยัง
แอร์ มีของคนมีของ
ของมาบำเลอแล้ว
นี่ นี่ของเตฟอ่ะถือให้หน่อย
เยอะกว่าเราอีก
หนักเชียว
หนักชิบ
อะไรมั่งแล้วค่อยว่ากัน ป่ะ
ไป
เข้ามาถึงแล้ว อ๋อข้าวสาร อยู่ด้านหน้าเลย เห็นไหม เห็นข้าวสารไหม เห็นข้าวสารหรือเปล่า มาแล้ว พุ่งตรงมาเลย
เออ
ฮิฮิ
ไตแลนด์ไตแลนด์
ว ไทยแลนด์
Yuchirian ข้อความของน้องไอซ์
ร้อยหกสิบโลนะฮะ
อ่าฮะ
คราวที่แล้วเรา เราบริจาคกันได้หกสิบ
หกสิบ
อืมวันนี้เราร้อยหกสิบละ
แต่ไม่ได้คราวที่แล้วเราไม่ ขอบริจาคคราวที่แล้วเอาเงินของตัวเอง
เออ
คราวนี้มีเพื่อนร่วมบริจาคด้วยก็ได้ตามนี้
ได้มาเยอะเลยนี่ขนาดเวลาสั้นมากนะ
ใช่
เรารู้ เรามีเวลาเตรียมกันน้อย
อืม
นี่คือข้าวสาร
ถือว่าเยี่ยมเลย
อืม ตรงนี้น่าจะเป็นข้าวสารน้ำมี่
ใช่
เป็นตัวอย่างบางส่วน
ใช่อันนี้แค่แค่ไว้เขาจัด display เฉย ใช่ใช่ไหม
ไป
อันนี้
คิดว่าทางนี้ สัญชาตญาณติ่ง
มีปักกิ่ง
เขาการแสดงเริ่มไปแล้วตอนนี้
อือฮึ
แล้วเขามีเปิดมอนิเตอร์ให้ดูข้างในด้วยนะ
ใช่
ให้ดูละครข้างในถ้าใคร
ถ่ายทอดออกมา
ใครจะซูมก็ซูมตรงนั้น
เอ๊ะหรือออกทางนี้วะ
เอ๊ะทางคุ้นๆไงไม่รู้
ไม่น่า ไม่นาน คราวที่แล้วไม่ใช่
โอ้โหมันโหดร้ายกับครั้งก่อนมากเลยนะ
ไม่น่าใช่อ่ะเพราะว่าพอออกนี้ปุ๊บก็จะเป็นลานจอดรถเลย อันนี้ไม่ใช่ลานจอดรถ
อ๋อถ้างั้นก็เดินต่อ
ใช่ปะ
อืม นี่มันไม่ง่ายเลยนะเฮ้ย คือเรามาค่อนข้างจะรอบแรกๆแล้วข้อมูลเราน้อยมาก ทางเทปก็ไม่มีอะไรให้ ไกลไปเปล่าเหรอ จะขึ้นเนินทำไมเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นลานจอดรถละ
เนี่ยนั่นน่ะ
สถานที่ใหญ่มากแต่ว่าลานจอดรถไม่ได้เยอะนะ
คุณคุณ
เกียร์
เอส เอ็ม
สัญชาตญาณติ่งมัน เข้มข้นมากเอา
นี่ก็เอส เอ็ม
รถ เอส เอ็ม
เอส เอ็ม สองคัน
เรื่องพวกนี้พ่อหมาไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
คราวที่แล้วก็ออกทางนี้
พ่อหมาเป็นตากล้อง สัญชาตญาณมันล้วนๆเลย
ฮะ
ฉันไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวข้องนะเนี่ยฉันเดินถ่ายอย่างเดียว ไอ้เรื่องรู้นั่นรู้นี่เนี่ย
ตรงเนี้ยแหละ เออ
ออกมาจากมัน
ตรงนี้
ออกมาทางนี้แน่ๆ
เพราะว่าตอนฉากที่เขาถ่ายมา
ตรงนี้แหละแล้วก็เดิน
แล้วข้างหลังจะมีลานจอดรถทางออกลานจอดรถอยู่
อืม
จำได้
ก็ ไหนมีอยู่ทางเดียวอะ
แล้วมีรถ เอส เอ็ม จอดอยู่ด้วยเลยคิดว่า น่าจะใช่แล้ว
เขาคงไม่ออกจากเวทีแล้วก็เดินข้ามไปตึกนู้นนะ เนี่ยอันนั้นก็คือลานจอดรถเป็นตึกลานจอดรถ
นี่
เป๊ะ
นะ
เตรียมมาด้วย
ใช่ปะ
เป๊ะ ไปเตรียมเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นี่ทางนี้ข้างหลัง
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย เป๊ะ
อ่าฮะ
ครั้งนี้อาจจะง่ายตรงที่ว่าไม่น่าจะออกทางอื่น
อืม
ไม่น่าจะ
คือเห็นรถแล้วอะคิดว่าไม่น่าจะทางอื่นแล้วล่ะ
อืม แต่ก็มีแนวโน้มว่าจะเจอไอดอลคนอื่นละ
ไม่ใช่ไม่ไม่น่าจะ ตอนนี้เราประจำฐานที่มั่นแล้ว รอคือคือเข้าใจว่าน่าจะออกทางนี้นะจากการที่เคยดูแฟนแคมมาอันนึงเขาออกมาทางนี้ เลยคิดว่าน่าจะออกมาทางนี้
แล้วก็มีรถ
อืมรถเอส
เอส เอ็มจอดอยู่สองคัน
เอ็ม สงสัยมีเด็ก เอส เอ็ม คนอื่นเล่นด้วย
ก็หนาวเหน็บอะ
อืม
แล้วก็ไม่มีอะไรเลย
นี่เขากิจจัดลักษณะนะเขียนว่า State Door
อ๋อ เออ ไม่ใช่ว่าจะสับขาหลอก แต่ที่นี่มันดูเงียบๆชอบกล
เงียบ
ไม่เหมือนครั้งก่อนที่ยังมีติ่งเดินกันให้พล่าน
ใช่ใช่อ่ะมันไกลด้วยผมไม่รู้
เออ
หนาว
โหอย่างนี้เราไม่มีโอกาสจะเจอผู้จัดการก่อนเลยนะเนี่ย
ใช่คงออกมาแล้วกลับเลยแหละ
อืม
มีทางเดียวคงยืนซันนี่แล้วล่ะ
อืม เอาวะ
เซอร์เซอร์
หาที่อบอุ่นอยู่กัน
ไปฮะ
นั่งหลบความหนาวอยู่ตรงซอกนี้
นั่งหลบ
นี่มันน่าสงสาร
ลม
น่าสมเพชมากกว่านะ ไม่ใช่ถึงนำพาชีวิตตัวเองมาอยู่ในจุดนี้เนี่ย
เพราะพ่อเป็นติ่งไง
อ้าวเหรอ
ตอนนี้สี่ทุ่มแล้ว คิดว่าควรจะเป็นเวลาที่ละครเวทีเลิกแล้วล่ะ
อ่า
อืมเริ่มเห็นติ่งตามมากันแล้ว
เมื่อกี้มี
อีกติ่งตามอยู่สองผู้หญิง
น่า น่าจะเอล
น่าจะเอลเปล่าไม่รู้นะวันนี้ไม่รู้เอลหรือว่าเป็น
อ่า อาจจะเป็นสวอนก็ได้
หรือว่าเอ๊ะมันมีไอ้นี่ด้วยนี่
ไชนี่เหรอ
คีอ่ะเออชายนี่
อ่า
เอออาจจะเป็นชายนี่ก็ได้
แล้วก็มีชาย ชายหนุ่ม อยู่ข้างหลังอีกคนนึง
เออชายหนุ่มแล้วมั้ง
เซ็ต เซ็ต เซ็ตผมใหญ่เลย
เออเตรียมเจอไอดอลต้องหล่อหน่อย
อืม อืม แล้วแปลว่าเรามาถูกที่ละ
เออน่าน่าจะน่าจะพูดขณะนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณลบสิบอีกแล้ว
ลบสิบอีกแล้วอ่ะ
ทำไมชีวิตกูต้องเจออะไรลบสิบตลอดเลยวะ
เกือบเกือบลบสิบ
โอ้ย
เพิ่งควักออกมา ตอนแรกลบห้า
นี่คือสิ่งมีชีเอ้ย สิ่งที่ไว้สำหรับช่วย
ช่วยชีวิต
มันคือฮอตแพ็ค ไม่มีมันนี่คนไทยสองคนก็ตายอยู่กลาง <laughs> ทุ่งนา
จะได้เห็นข่าวแทกุกภาค
เออ เสียชีวิตประสบภัยหนาว
อืม
<laughs> ผ้าห่มช้างงงมาแจกไม่ถึงว่ะ <laughs> วิธีใช้ก็เขย่าเขย่าขยำขยำก็จะอุ่นขึ้น วัสดุเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่อุ่นดี โอ้ เห็นป่ะ
อ่า
หรือว่าเอาไว้ใต้ไฟไหม
ไม่ไม่เห็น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 ขอโฟกัสนิด
เจอไฟมันจะโฟกัสง่ายกว่า
ลบ สิบ สี่
อืม ขณะนี้ลบสิบสี่ โตยังไม่มีอะไรสักอย่างถุงยังอยู่นี้เฟอร์บี้แม่งแข็งตายค่ะวะ
ตอนนี้อุณหภูมิ ลบสิบหก
มือแข็งจับไม่ได้
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เห็นหรอก ลบสิบหกแล้ว
ลบสิบหก ไม่มีคนเลย
มีผู้ชายหนึ่งคนแต่เอวหายไปแล้ว อย่าบอกนะว่าเขาออกทางอื่น
ทุบรถจริงๆใช่รถซันนี่เปล่าไม่รู้รถ เอส เอฟ อ่ะทุบจริงๆนะ
โอเค
หนาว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  ไปทางหน้าเลยเขา โหสับขาหลอกอะ
มันเกิดอะไรขึ้นมั่ง ถ่ายอะไรไม่ได้เลย มืดตื้อ
เออ เขาดับไฟหมดเลยอะ
บายบาย แจ่มไหมล่ะ
โอ้โห
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยวขอขอขอไปที่สว่างสว่างนิดนึง
คือ ฮะ
ไปยืนตรงที่สว่างสว่างหน่อย เดินออกทางหน้านั่นเลย อ่ะ โอ้
คือเมื่อกี้
เกิดอะไรขึ้น มือสั่น หนาว
คือเรายืนรออยู่ข้างหน้าตรงนี้ ปกติตอนนี้จะออกทางนี้
ใช่
คือคราวแรกวันแรกเขาออกทางนี้ แล้วเขาว่าจะออกทางนี้ใช่ป่ะ แล้วเดินขึ้นรถ แต่วันนี้อยู่ๆมีผู้หญิงคนนึงเดินมาตรงนี้ใส่ฮู้ดำ มีผู้ชายมีผู้ชายดำแม่เดินมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สักพักหนึ่งคนเริ่มฮือฮา เป็นซันนี่ซันนี่ออกทางนี้แทน ไม่ได้ออกทางเก่า
ใช่
เออ
สับขาหลอก
เออ อยู่แล้วคือพอซันนี่ซันนี่ใส่ฮูดหมด เพราะนั้นต้องมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นหน้าเลย
อืม
แล้วพอซันนี่เดินมาปุ๊บแม่งดับไฟหมด ปิดไฟ
ไฟไฟปิดหมดเลยเพราะว่าถ่ายอะไรไม่ติดเลย
เออ แล้วก็เลยถ่ายอะไรไม่ได้เลย ลูกหมาจะเอาของให้อ่ะ ต้อง ขาสั่น ต้องวิ่งไปดักหน้ารถ
เออ
แล้วก็ยื่นให้
ก็ เห็นแล้วเพราะว่าเพราะว่าพอลาซันนี่เดินมาทางนี้เนี่ย
อืม
คนลุม คนเริ่มเห็นแล้วไง
ใช่
เริ่มมอง เฮ้ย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 
เอ้ยซันนี่ซันนี่
อยู่ทางนี้แต่ยังไม่ให้ไม่มีใครแหกปาก
เออ
ไม่มีใครเรียกนะ ไม่มีใครมั่นใจ
ไม่มีไม่มีไม่มีใครมั่นใจ แต่วิ่งไปลุมหมดละ
เออ เดินไปมุงมุงแล้วก็ คนลุม
อืมคนลุม
ลุมแต่แต่เหมือนจะไม่อะไรไงกับใคร
ใช่
เขาก็พยายามแหวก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 มาแต่ผู้จัดการไม่โหดนักนะ
ใช่ใช่ไม่โหดไม่โหด
เขาก็ยิ้มยิ้มพยายามแหวกแหวกแต่ว่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ที่เห็นมือสั่นนี่ไม่ใช่ตื่นเต้นนะ หนาวชิบเป่งอยู่ตรงเนี้ย
หนาวหนาวหนาวมาก
อ๋อ
คือคือเนี่ยเรายืนอยู่กลางอากาศลบสิบหกลบยี่สิบเนี่ย มาชั่วโมงหนึ่งแล้ว
เออ
ชั่วโมงกว่า ชั่วโมงครึ่งด้วย
เรามาอยู่ที่นี่เราไม่เคยสั่นเลยนะ
เออ
เราหนาวเราไม่เคยสั่นแต่มีครั้งนี้เราสั่น
วันเนี้ย เรายืนอยู่กลางอากาศ
คือคือเห็นแล้วล่ะว่าว่าซันนี่เดินอ้อมไปแล้วโดนลุม
ชั่วโมงกว่าไม่ไหวแล้วอ่ะ
แล้วปุ๊บเอ้ยลูกหมาไปไหนแล้วตอนนี้เราถ่าย
ใช่
เออ
แล้วก็เดินออกอ้อมข้างนอกเลยอ้อมไม่ผ่าคนด้วยเออ
เออ ซึ่ง ซึ่งก็ เฮ้ยไอ้ลูกหมาอยู่ไหน ก็หันไปอีกทีปุ๊บมันไปดักรอหน้ารถเลย
เออ
พอไปยืนเล็งกันมาแล้วเมื่อกี้ว่ารถคันไหน ตอนนี้ไม่มีใครรู้
คือรู้ว่ารถคันไหนแล้ว แล้วก็ คือเห็นคนลุมซันนี่ยังไงให้ไม่ได้แน่ๆ เรามาลุมดักตรงหน้ารถเลยดีกว่า
เออ
เพราะเกิดให้ของของถุงอย่างนี้ใช่ป่ะ
อืม
เธอให้ของปุ๊บเขาจะรับแล้วเขาขึ้นรถเลยอย่างเงี้ย
อืมเขาไม่ลำบาก
จะมีโอกาสที่รับมากกว่า
คิดทันได้ไงวะ
เออ ก็เลยรีบไปดักรอหน้ารถ แล้วก็ให้ซันนี่กับมือ
อืม
ให้ได้กับมือเลย ตอนแรกเขาก็แบบจะจับนะ แต่เขาก็อย่างเงี้ย แล้วก็ยื่นให้ เขาก็คำซามิดา
แต่แต่แต่พูดด้วยใช่ไหม
รับ เออ รับ เห็นหน้าอย่างนี้เลย ตรงนี้เลยอะ อย่างเงี้ย เห็นลิ้นเลย
ก่อนหน้านั้นไม่ได้ให้ลายเซ็นใครเลยมั้ง
เหมือนจะไม่ให้เหมือนจะไม่ให้
ได้ให้ไหม เพราะว่ามาค่อนข้างเร็ว
ตรงตรงนั้นไม่มีใคร เขาแทบจะไม่รับใครเลย จะมีคนยื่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 นมาเขาก็ไม่รับ
อืม อืม
คือเหมือนเขาเขาไม่ยอมรับหรือไงไม่รู้นะ เพราะว่าก่อนที่จะรับของเราเนี่ย
อืม
เขาก็ เหมือนลังเลอะ เหมือนจะมีอะไรสักอย่างที่เขาไม่ให้รับ
แต่ แต่เราพูดด้วยนี่
เออ เรา ลูกหมารีบพอพอเขาทำท่าเหลือลังเล คือพอยื่นให้เขาจะรับนะแต่เขาทำท่าลังเลปุ๊บรีบพูดสวนไปเลยบอกว่า
อืม
from Thai fan
อื
and international fan เอ่อ
ม อ่า
Yuchirian and Facebook Sunny
อ่า
เขาก็รับไปแล้วก็คำซันมิดา
เออ
แล้วก็พอรับของเราเสร็จปุ๊บเขาก็ขึ้นรถไปเลย
เออ สำเร็จเว้ย
ภารกิจสำเร็จ
สำเร็จเว้ย
เออ พอแล้วไปกันเถอะเราไปหาที่อุ่นๆกันเถอะ
จะตายอยู่แล้ว
โอ้ย รู้อยู่ชีวิตอยู่อะไรเนี่ยไม่หนาวขนาดนี้แล้วเนี่ยโหหนาวมาก
หนาวมากมาหนาววุบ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 ช่วงเนี้ย ว่าเขาปิดไฟด้วยเปล่าวะ
อาจจะต้องปิดไฟ
ปิดไฟปิดฮีเตอร์ทั้งหมดหรือเปล่า
เนี่ยตอนนี้กูแอบเดินออกมาตรงนี้เลยอ่ะ
เออ
โห
สับขาหลอก
เออ เพราะนั้นวันอื่นเขาไม่รู้เขาไปออกทางไหนอีกนะ
ใช่
คือเขาคงเห็นว่าคนเยอะปุ๊บแบบเขาเลย
อืมเปลี่ยนทาง
หาทางออก
ก็แต่มีเรื่องน่าแปลกเมื่อกี้ยังไม่ทันได้เล่า คือก่อนที่ซันนี่จะออกมาเนี่ย
เออ
มี
ซูเปอร์จูเนียร์
ฮยู ซูเปอร์จูเนียร์ฮยูฮยอน
เคยอยู่ฮายอน ที่คราวที่แล้วเราก็เจอแล้วแหละ
ใช่
คราวนี้เราก็เจออีกแล้ว
เราก็เจออีก
แต่ว่าไม่มีใคร รู้ตัวเลยว่าเขาออกมา
อยู่ดีๆก็ออกมาเงียบ
เออเงียบๆเอลเอลก็ไม่ไม่เห็นเนาะ
ๆไม่เห็นน่ะ
เออ
ทุกคนงง
เออ
คือคือนึกว่าเป็นทีมงานไง
เออเขาก็เดิน
เขาไม่ได้ใส่ฮู้ดไม่ได้อะไรด้วยก็เดินขยูฮยอนออกมาเนี่ย
เดินก็หัวธรรมดาไม่มีอะไรเลย
เออก็เห็นหน้าชัด
เออแล้วเขาก็เดินไป ไม่มีใครกรี๊ดไม่มีใครอะไรใครทุกคนยืนนิ่งๆหมด
ๆเออ
จนขึ้นไปแล้ว
คนมุงเป็นเป็นสิบอะนะหลายสิบอะ
เออ
จนเดินผ่านไปเฉยทุกคนเอ๊ะ
เออ จนขึ้นรถไปแล้วอ่ะเขาถึงบอกว่าอ้าวนั่นดารานี่หว่า
อะไรเหรอ เออ แล้วแล้วเราเห็นเอลคนนึงพยายามเดินตาม
เออใช่ใช่
เดินตามไปที่รถแต่ไม่ทันแล้ว
ใช่เออไม่ทันแล้วขึ้นรถไปแล้ว
เห็นเอลพยายามเดินถือถือของ
คือของให้
จะให้แต่ไม่ทัน
ไม่ทัน
รู้สึกว่ารอบนี้เขาจะไม่ไม่ค่อยรับของกันเลยฮะ
เออเขาไม่ให้รับของไงไม่รู้ว่า
เออ
หนูว่าเขาต้องมีการบอกว่าไม่ให้รับของเพราะว่าตอนยื่นให้ให้ซันนี่อ่ะเขาลังเล เขาจะรับไม่รับไม่รับเขาลังเลแล้วในมือเขาแทบจะไม่มีของเลย
เออ เออ
มีอยู่ชิ้นสองชิ้น
อ๋อฮะ
แล้วของเราอันนี้ รีบตะโกนสวนอะไรไงให้แฟน international fan แกก็รับไป
นี่ เยี่ยม สำเร็จ
นึกว่าจะให้ไม่ได้ซะแล้วเพราะว่า หนึ่งถูกสับขาหลอก ถูกสับขาหลอกไม่ว่าไม่น่าจะให้ได้แล้วแหละแล้วสอง
ใช่
เขาคนลุมเยอะมากคนนี้คนลุมเยอะเยอะจริงๆเลย
เออ เยอะกว่าในคลิปที่เราเห็นน่ะ
เยอะกว่าโอ้พระเจ้า